สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ เป็นอีกคลิปนะครับสำหรับเทคนิคการทำไรแดงง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะมา เอาสูตร การทำไรแดงของที่ฟาร์มนะครับมาบอก จริงๆสูตรทำไรแดงนะครับ มีมากมายหลายสูตรนะครับแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ว่าพื้นที่นั้นจะหา วัตถุดิบอะไรครับที่จะมาสามารถเอามา เป็นตัวช่วยในการผลิตไรแดงได้นะครับ จริงๆของเรา ง่ายๆครับไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็คือสูตรที่เราใช้อยู่มีอยู่3อย่างนะครับอันนี้ผมได้เตรียม ไว้แล้วครับ มันจะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือ ส่วนที่เราจะเอามา ขยายบ่อที่เราจะเอามาขยายแล้วก็ผลิตไรแดงนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่เป็น เอาไปทำหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ คือสูตร2สูตร2อย่างเนี่ยจริงๆใช้วัสดุเดียวกันแต่ว่าใช้ สัดส่วนอัตราส่วนในการผสมที่ไม่เข้ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรที่จะเอามาผลิตไรแดงก่อนนะครับ คืออย่างแรกเลยคือเราต้องมีนะครับ อันนี้คือปุ๋ย 15 นะครับปุ๋ยสูตรเสมอสูตร 15 นะครับ แล้วก็อันนี้ปุ๋ยยูเรียครับ ปุ๋ยยูเรีย 46-0-0 นะครับ ส่วนอันนี้เป็นรำละเอียดนะครับ รำละเอียดแค่3อย่างนี้นะครับที่ฟาร์มเราใช้ผลิตไรแดงนะส่วนอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนก็คือถ้า เป็นบ่อที่นำมาผลิตไรแดงนะครับที่เราจะ ขยาย ไรแดงนะครับ ก็คือใช้ปุ๋ยเนี่ยนะครับปุ๋ยสูตร15เนี่ยครับ1ขีดต่อน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนะครับหรือ1ขีดต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ ปุ๋ยยูเรียก็เช่นกันครับใช้1ขีดต่อน้ำ1ลูกบาศก์เมตรหรือ 1,000 ลิตรนะครับ ส่วนรำนะครับใช้3ขีด รำใช้3ขีดต่อน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนะครับบ่อนี้จะจุน้ำได้ประมาณ 3,200 ลิตรนะครับ เราก็คำนวณปุ๋ยออกมาก็จะใช้รำ นะครับประมาณ1กิโลกรัมแล้วก็ปุ๋ย สูตร15 3ขีดแล้วก็ปุ๋ยยูเรีย3ขีดนะครับส่วน สำหรับบ่อ ขนาดนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกส่วนหนึ่งสำหรับบ่อที่เราจะไปทำหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ เราจะใช้ หัวเชื้อน้ำเขียวจะใช้ปริมาณปุ๋ยมากกว่า บ่อที่เราจะมาผลิตไรแดงนะครับ คือหัวน้ำเขียวนะครับเราจะใช้ ปุ๋ยยูเรียประมาณ 3 ขีดต่อน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนะครับ ปุ๋ยสูตร15ก็เช่นกันครับประมาณ3ขีดต่อน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ใช้ละ3ขีดเหมือนกันครับ3ขีดต่อน้ำ1ลูกบาศก์เมตรเหมือนกันคือรวมๆแล้วบ่อน้ำเขียวจะใช้ประมาณอย่างละ1กิโลกรัมนะครับสำหรับบ่อขนาดประมาณ ที่จุน้ำได้ประมาณ 3,000 ลิตรนะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้มีบ่อขนาดใหญ่ๆที่จุน้ำเยอะๆแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ ภาชนะเล็กๆนะครับอย่างเป็นกระมังพลาสติกหรือว่าเป็นรองปูนนะครับเพื่อนๆก็ลองคำนวณครับ คำนวณปริมาตรน้ำดูก่อนนะครับแล้วก็ คำนวณ ปุ๋ยลงไปนะครับว่าใช้ในปริมาณเท่าไหร่นะครับตามสัดส่วน ครับ
หลักง่ายๆก็คือใช้ 1,000 ลิตรต่อปุ๋ย1ขีดนะครับ สำหรับบ่อที่ผลิตไรแดงแต่ว่าบ่อน้ำเขียวก็คือใช้ 1,000 ลิตรต่อปุ๋ย3ขีดครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับสูตรที่เราทำก็คือถุงผ้านะครับ ถุงผ้ามันจะมีประโยชน์ยังไงนะครับก็คือในระบบที่เราทำเราจะไม่ให้มีตะกอนนะครับไม่ให้มีกากลำ ลงไปในบ่อนะครับเพื่อลดการเน่าเสียของน้ำนะครับนั้นถุงผ้าจะสำคัญมากนะครับในสูตรของเรานะครับ ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆลองทำก็ลองใช้สูตรนี้ดูอาจจะได้ผลดียิ่งขึ้นครับสำหรับคนที่ทำแล้วนะครับคนที่ทำอยู่แล้วก็ลองเอา ถุงผ้าที่เราแบบของเราเนี่ยฮะลองไปประยุกต์ใช้ดูอาจจะได้ผล ดีกว่าเดิมเพราะว่าลดการเน่าเสียของน้ำได้นะครับ
ก็หลังจากที่เราเอาปุ๋ยและรำนะฮะทั้งหมดรวมใส่ถุงผ้าแล้วนะครับเราก็มาแช่ในน้ำ นะน้ำเขียว น้ำเขียวบ่อที่เราจะเตรียมจะผลิตไรนะครับแล้วก็ดึงน้ำเขียวเข้ามาครับ คือขั้นตอนนี้ก็จะ ไปเหมือน ย้อนกลับไปที่วิดีโอที่1นะครับตอนที่1นะใดที่ ดู วิดีโอ ตอนนี้เป็นตอนแรกนะครับยังไงก็ช่วยย้อนกลับไปดูตอนที่1 2 3นะครับจะทำให้เข้าใจ มากขึ้นนะครับ ครับก็เราก็รอน้ำเขียวที่เราดึงมาให้ปริมาณที่เรา พอประมาณ ที่เราต้องการนะครับแล้วก็ อันนี้เราก็เขย่า เหมือนเดิมนะครับ คือเสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็นั่นแหละครับก็พักไว้ ยังไงก็ตามไปดู ลองไปชมวิดีโอตอนที่1ดูแล้วกันนะครับก็จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็แล้วเดี๋ยว จะพาไปดูตอนที่เรา ทำน้ำเขียว ทำหัวน้ำเขียวอีกทีนะครับ ขั้นตอนการผลิต หัวเชื้อน้ำเขียวเนี่ยนะครับมันก็ขั้นตอนการผลิตคล้ายๆกับ ที่เรา ไป ทำตรง บ่อขยายไรแดงนะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้ ปุ๋ยนะครับรำนะครับในปริมาณที่มากกว่านะครับ เหตุผลคือว่าเราต้องการบูมครับน้ำเขียวให้ได้เร็วนะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะครับของการ ที่เราจะผลิตไรแดงให้ได้แบบประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ หัวใจหลักอยู่ตรง ขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เอาหัวเชื้อน้ำเขียวจากบ่อนี้นะครับไปขยายไรแดงแล้วนะครับ ให้เราเหลือหัวเชื้อน้ำเขียวไว้สักประมาณ 10-15 เซนนะครับ อย่าดึงไปใช้จนหมดนะครับ ปุ๋ยกับรำนะครับที่เรา เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ อย่างบ่อที่ผมทำอันนี้นะฮะประมาณความจุน้ำประมาณ 3,000 กว่าลิตรนะครับ ต้องใช้ปุ๋ยยูเรีย1กิโลกรัมนะครับปุ๋ยสูตร15 1กิโลกรัมแล้วก็ รำละเอียด1กิโลกรัมนะครับ หลังจากที่เรา เตรียมปุ๋ยได้เรียบร้อยแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ในถุงนะครับในถุงผ้านะครับเหมือนกับขั้นตอนที่เราทำ เอา น้ำเขียวไปขยายทำลูกไรเหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะใช้ถุงผ้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขย่าเขย่า เขย่าไปจน น้ำรำนะครับมันหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ ตากแดดไว้วันหนึ่งนะครับเพื่อให้น้ำเขียวมันบูมนะครับ หลังจากที่เราตากแดดไว้1วันนะครับอย่างบ่อนี้จะเป็นบ่อที่เราเตรียมไว้เมื่อวานแล้วนะครับวันนี้เราก็จะเติมน้ำนะครับ เติมน้ำใส่ไปจนเต็ม ปริมาณนะครับของบ่อและอย่างบ่อนี้นะครับบ่อนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมคือดึงไปใช้แล้วเราก็เอาปุ๋ยรำมาใส่ในปริมาณที่เราคำนวณเอาไว้นะครับ แล้วก็ตากแดดทิ้งไว้1วันนะวันต่อไปเราเติมน้ำนะครับขั้นตอนมันก็จะมี คร่าวๆประมาณนี้นะครับ คือ ตรงนี้นะครับ หัวน้ำเขียวนี้ถือว่าเป็นหัวใจในการผลิตไรแดงเลยนะครับ ถ้าเราควบคุม หัวน้ำเขียวตรงนี้ไม่ได้นะครับการผลิตไรแดงของเราจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ ครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียเอาไปปรับปรุงนะครับส่วนที่เพื่อนอาจจะทำอยู่แล้วนะครับหรือว่า เพื่อนๆท่านใหม่ที่กำลังจะมอง หาวิธีการผลิตไรแดงนะครับก็ลองเอาวิธีที่ผมแนะนำไปลองใช้ดูนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากนะครับปัญหาที่มันจะเกิดตามมาส่วนใหญ่มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของดินฟ้าอากาศนะครับ เป็นหลักนะครับแล้วก็ อย่างหนึ่ง <coughs> ไรแดงมันจะมีปัญหาอยู่ ตัวหนึ่งที่คนที่ผลิตไรแดงจะ กังวลค่อนข้างมากก็คือตัวโรติเฟอร์นะครับถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็คือจะแก้ยากมากนะครับ ก็มีวิธีเดียวก็คือต้องล้างบ่อทิ้งครับแล้วก็ทำใหม่ นะครับ แต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าให้มันเกิดครับก็คือป้องกันมันไว้ก่อน นะครับ สำหรับ คลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำ ไรแดงแบบ ระบบย่อส่วนลงมานะครับอาจจะใช้ กระมังพลาสติกนะฮะมาลองทำดูเอาแบบว่า ให้ เพื่อนๆมือใหม่นะครับมือใหม่ที่ไม่มีพื้นที่นะครับ อาจจะ เอาไปลองทำดูทำตามดูได้ครับ เดี๋ยว รอชมคลิปต่อๆไปเดี๋ยวมีเวลาเราจะ ทำมาให้นะครับ
สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วส่วนสำหรับเพื่อนท่านใดที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับยังไงช่วยย้อนกลับไปดูคลิปที่ 1 2 3 นะครับ จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจในกระบวนการการผลิตได้มากขึ้นนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ